นายสรพงษ์ ไพฑูรย์พงศ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางรางเปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบเรื่องการขอขยายเงินดำเนินโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ช่วงตลิ่งชัน บางซื่อ รังสิต เพิ่มเติมประมาณ 10,345 ล้านบาทว่า ต้องรอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน ว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการไปนั้นสอดคล้องกับสัญญาหรือไม่ โดยเวลานี้ทราบว่าได้ส่งหนังสือหารือไปยังสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อสอบถามถึงกรณีการก่อสร้างเพิ่มเติมดำเนินการถูกต้องหรือไม่ เพื่อความชัดเจนและจะเดินหน้าต่อไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งในขณะนี้สำนักอัยการสูงสุดยังไม่ได้ตอบกลับมา นายสรพงษ์กล่าวต่อว่า นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องไปจัดทำแผนและฉายภาพให้เห็นชัดเจนว่าจะพร้อมเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้เมื่อใด ซึ่งเบื้องต้นตามแผนทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจะทดสอบการเดินรถเสมือนจริงในช่วงเดือนมีนาคม 2564 แต่ขณะนี้ขบวนรถเพิ่งมาถึงเมืองไทย 13 ขบวนจากทั้งหมด 25 ขบวน ดังนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องตอบให้ชัดเจนว่าจะรับขบวนรถแล้วเสร็จเมื่อใด อย่างไรก็ตามเวลานี้ได้ตั้งคณะกรรมการทางด้านเทคนิค ซึ่งมีนายพิศักดิ์ จิตวิริยศิลป์รองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเพื่อติดตามในเรื่องนี้แล้ว โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีนโยบายที่จะเปิดให้บริการประชาชนโดยเร็วที่สุด นายสรพงษ์ยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนเรื่องการหาแหล่งเงินที่จะมาใช้ในส่วนของงาน VO ประมาณ 10,345 ล้านบาทนั้น จากการตรวจสอบพบว่าสัญญางานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลสำหรับระบบรถไฟช่วงบางซื่อรังสิตยังมีเงินเหลืออยู่ประมาณ 3,000 ล้านบาท ก็ต้องพิจารณาว่าเพียงพอหรือไม่ อย่างไรก็ตามเบื้องต้นการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ขอวงเงิน 3 สัญญามาทั้งหมด 6,222 ล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมค่าที่ปรึกษา ค่าภาษี และค่าดำเนินการที่มีการขยายสัญญา คงต้องมาดูข้อเท็จจริงว่าวงเงินที่แท้จริงนั้นคือเท่าใด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ให้เวลาดำเนินการเรื่องนี้ให้จบภายใน 2 เดือน หรือประมาณเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งขณะนี้เวลาล่วงเลยมาแล้ว 3 สัปดาห์ ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานีกลางบางซื่อนะครับ มีความคืบหน้าเล็กน้อยเกี่ยวกับ Smart City บางซื่อ โดยนายปัญญาชูพานิชรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งการจราจรหรือสนข.เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะพื้นที่บริเวณบางซื่อหรือ Smart City ซึ่งมีนายพิศักดิ์ จิตวิริยศิลป์รองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานว่าการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกจึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอความคืบหน้าการดำเนินโครงการต่างๆที่จะมาสนับสนุนพื้นที่สถานีกลางบางซื่อและบริเวณโดยรอบ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดประกวดราคาโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์บริเวณสถานีกลางบางซื่อแปลง A ภายใต้พระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐปีพุทธศักราช 2556 มีขนาด 32 ไร่ มีมูลค่าประมาณ 10,000 ล้านบาท หลังจากก่อนหน้านี้เปิดแล้วไม่มีผู้มายื่นประมูล นายปัญญายังกล่าวต่อว่ากรมธนารักษ์กรมการขนส่งทางบกและองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพรายงานว่าอยู่ระหว่างพิจารณาหรือย้ายสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพที่จตุจักรหรือหมอชิต 2 ให้กลับไปอยู่สถานีขนส่งหมอชิตเก่าซึ่งปัจจุบันเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า BTS อยู่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตพื้นที่ 120,000 ตารางเมตรโดยที่ประชุมมอบให้สนข.ไปประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกระทรวงคมนาคมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าจะให้หมอชิต 2 อยู่ที่เดิมหรือให้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ นายปัญญากล่าวอีกว่าเบื้องต้นโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหมอชิตเก่าจะพัฒนาโดยบริษัทบางกอกเทอร์มินอลจำกัดหรือ BKT จะมีการสร้างทางยกระดับจากโครงการเพื่อออกไปยังถนนวิภาวดีรังสิตด้วยระยะทางประมาณ 500 เมตรโดยจะเป็น 2 ช่องจราจรไปกลับซึ่งขณะนี้ได้ออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ยังเสนอแผนการเปิดเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางเชื่อมต่อสถานีกลางบางซื่อกับหมอชิต 2 และสถานีรถไฟฟ้าด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนด้วยแบ่งเป็น 2 เส้นทางได้แก่ 1. วงกลมสถานีกลางบางซื่อถึงกทม 2 และเส้นทางที่ 2 วงกลมสถานีกลางบางซื่อถึงแยกลาดพร้าวรัชดาภิเษก ด้านนายวรวุฒิมาลารองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการบริหารทรัพย์สินการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าเตรียมเสนอโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์บริเวณสถานีกลางบางซื่อแปลง A เข้าที่ประชุมคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยในวันที่ 17 กันยายนนี้เพื่อประกาศขายซองเบื้องต้นจะเสนอให้บอร์ดพิจารณาแนวทางควบคู่โดยเสนอขออนุมัติเพื่อทำการศึกษาการประกวดราคาแปลง A ไปพร้อมกับแปลง E โดยดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐปี 2562 ซึ่งมีข้อกำหนดให้การรถไฟแห่งประเทศไทยสามารถเปิดประกวดราคาได้โดยไม่ต้องขออนุมัติจากคณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือ PPP ดังนั้นจะทำให้การจัดหาเอกชนร่วมลงทุนสามารถดำเนินการได้รวดเร็วขึ้น รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่าเบื้องต้นการรถไฟแห่งประเทศไทยประเมินว่าการประมูลแปลง A และ E พร้อมกันจะได้รับการตอบรับจากเอกชนเข้าร่วมทุนอย่างมากเนื่องจากพื้นที่แปลง E เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงขนาดที่ดินกว่า 79 ไร่พื้นที่อยู่ติดกับสถานีกลางบางซื่อรองรับการพัฒนาลักษณะ Mixed Use โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยประเมินว่าจะได้รับการตอบรับจากหน่วยงานภาครัฐเข้าไปพัฒนาสำนักงานจำนวนมาก โมเดลที่เหมาะสมจะคล้ายกับศูนย์ราชการที่มี community ผสมผสานกับสำนักงานรัฐส่วนแปลง A จะเป็นสำนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย รายงานข่าวยังแจ้งอีกด้วยว่าสำหรับความคืบหน้าโครงการเมืองอัจฉริยะขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมพื้นที่ระบบสาธารณูปโภคเพื่อให้สอดรับต่อการเดินทางส่วนระบบและโครงข่ายคมนาคมจะพัฒนาภายหลังลงนามความร่วมมือระหว่างกระทรวงคมนาคมและรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อร่วมกันศึกษาแผนและประเมินความต้องการการเดินทางของผู้โดยสารซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะเริ่มศึกษาช่วงสิ้นปีนี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ